We stay moving around so low. Ask us where you at, we don't know and don't care. All we know is we was at home, 'cause you left us there.
ขออนุญาตคุณแจมทานไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
หิว Break and breakfast เราก็ต้องเราไปดูเบฟมาแล้วเราก็ต้องมาลอง
ใช่
breakfast ดูบ้าง
ถูก
เรามาคุยถึง
พี่เอกเข้าคอนเซ็ปต์สุดฤทธิ์
<laughs> เรามาคุยถึงเรื่องประวัติของคุณตาบ้างดีกว่าครับคุณตามีชื่อเหมือนชื่อที่พักไหมครับ
ได้ค่ะ ใช่ชื่อเต็มคือคุณพระนนทปัญญาค่ะ
อืม
พระนนทปัญญา
อุ้ยอร่อยคุณพระนนทปัญญาอาชีพท่านทำอะไรอะครับ
เป็นผู้พิพากษาค่ะ
โหในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่เอ่ย
67อะไรเงี้ยมั้ง
ประมาณ67เนาะเป็นผู้พิพากษา
ใช่
เอ้ย
ก็สมัยก่อนเขาไม่มีพวกอะไรนะ
เสร็จแค่นี้แหละ
นายพลซีนู่นซีนี่
ออก
อ่าฮะ
เขาจะเป็น
มันไม่มีเลื่อน
อ่าฮะ
เขาเป็นคุณพระคุณหลวงคุณอะไรกันนั่นคือเป็นยศสมัยนั้นนะคะ
ขั้นตามแบบ ข้าราชการ
อ๋อมีหลวงมีพระมีขุนงี้ใช่ไหม
อ่าใช
ตอ่นนี้เล่นละครย้อนยุคอยู่จะรู้
เหรอ
<laughs>
เป็นเปลี่ยนตำแหน่งตลอดทุกฉากเลย <laughs> เดี๋ยวเป็นหลวงเดี๋ยวเป็นขุนเลยบ้าง
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะแล้วอย่างคุณพระเนี่ยเทียบเท่ากับยศอะไรในปัจจุบันทราบไหมครับ
อันนี้ก็ เคยทราบค่ะแต่ไม่ทราบแล้ว
แต่จำไม่ได้แล้ว
ไม่ทราบแล้วชอบตรงนี้
จำ <laughs> เคยถามคุณแม่เคยถามคุณแม่แล้วก็ลืมไปแล้ว
<laughs> ครับ เคยถามคุณแม่ว่าคุณพระคืออะไรก็น่าจะประมาณถ้าเป็นผู้พิพากษาก็ต้องเป็นสี่อะนะน่าจะใหญ่พอสมควรเพราะว่าที่ดินสมัยก่อนอย่างเงี้ยก็น่าจะ
ใช่
ใช
ได้เป็นพระราช่ทาน
อืมใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับเป็นพระราชทานให้ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของกรุงเทพสมัยก่อนเหมือนกันนะเนาะ
Easy for a good girl to go back. And once we gone, best believe we gone forever.
ตอนแรกทำงานอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วค่อยแบบเปลี่ยนใจมาอยากมีแบบธุรกิจของตัวเองเมื่อก่อนทำงานอะไรอะ
โฆษณาค่ะ
อ
อื
ื
มไม่แปลกทำไมแบบว่า
มไม่แปลกใจเลย
ใช่ไหม
เออสวยอย่างนี้เอือแนวอย่างนี้
อ ม เราเปลี่ยนมาสบายใจขึ้นไหม
อืม
สบายกว่า
ใช่คือปวดหัวก็เป็นปวดหัวของเราไม่ใช่ปวดหัวของคนอื่น
ไม่กดดัน
อืมให้ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆผลตอบรับดีไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
อร่อยอ่ะ
ก็ดีนะคะก็ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ดีนะคะคือฝรั่งเขาก็ชอบเที่ยวแนวนี้กันคือเหมือนกับว่าเขา
อืม
เดี๋ยวนี้คนชอบเที่ยวแนวนี้เยอะเขาจะเบื่อว่าแบบโรงแรมบางโรงแรมที่มันจะเป็น
อืม
chain แล้วเหมือนกันหมดทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะมาอยู่อะไรที่แบบเหมือนกับมาอยู่กับท้องถิ่นจริงๆได้ experience อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ สัมผัสกับวิถีชีวิตแบบท้องถิ่นจริงๆแล้วตรงนี้ก็จุดที่ตั้งก็เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกด้วย
ใช่ก็5 นาทีก็ BTS
อืม
อื มใช่เดินไปนะ5 นาที
ใช่ใช่ใช่
ดีครับนุ่น
ถ้าขับไป BTS ก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเพราะรถติด
<laughs> เดี๋ยวเดิน5 นาที <laughs> เออ
งั้นนี่เดินเดินดีกว่า
เดินไปดีกว่าอากาศก็ดีด้วยเรามาเนี่ยมีลมพัดผ่านตลอดเวลาเลย
ถูกค่ะเย็น
นะนุ่นอยากรู้อะไรไหม
หนูอร่อยมากเลยอ่ะ
ทานก่อนไหมคะเชิญเชิญก่อน
ได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยว
ทาน
ค่ะโอ
ขออนุญาตทานแล้วเดี๋ยว
ก็ได้
เคค่ะ
เราไปเดินชมกันต่อนะครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะค่ะ
จะไปทำอะไรก็ทำครับ เป็นไงบ้างนุ่นเคยได้มีโอกาสแบบว่าไปพักโรงแรมเล็กๆแบบนี้ตามต่างจังหวัดหรือว่าตามต่างประเทศบ้างไหม
ต่างจังหวัดไม่ค่อยเหมือนกันกรุงเทพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแล้วไอ้นี่นะหากินลำบากนะ
อืม อาหารกระทะใช่ไหมหากินลำบากใช่
จริงจริงๆนะ
อืมแล้วมาแบบนี้แล้วอะ
เข้าพัก
รู้สึก รู้สึกยังไงบ้างกับ โรงแรมที่เป็นโรงแรมที่มีคอนเซปต์อย่างชัดเจนแล้วก็ เป็นโรงแรมเล็กๆที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็การดูแลแบบใกล้ชิดกันเองแบบนี้
จริงๆหนูชอบนะถ้าเอาจริงหนูคนชอบอะไรแบบนี้แบบเก่าๆแนวอะไรแบบนี้อยู่แล้วเงี้ย
อืม อืม
มันรู้สึกเหมือนแบบไม่วุ่นวายเลยอะ
ดูสงบดีนะมันดูเหมือนอยู่บ้าน
มันไม่ใช่แล้วว่ามันอยู่ในเมืองเลยอะเมืองใหญ่ด้วยอะคือโผล่หน้าไปก็คือรถติดแล้วอะ
ใช่
อยู่ในนี้เหมือนแบบเอ้ยต่างจังหวัดอยู่บ้านฉันหรือเปล่า
อ่าของแสดงว่าเป็นเด็กบ้านนอก
ถูก
<laughs> ถ้าชอบแบบเนี้ยมันมีอีกที่หนึ่งที่จะแนะนำ
ว่า
เออเดี๋ยวต่อจากเนี้ยเราจะไปกัน
มีข้าวกินอยู่ป่ะ
ที่นั่นข้าวเยอะเลย
เอาเลยเอาไปไป
ของกินเพียบเลย
โอ้เลิศเลิศชอบ
เดี๋ยวเรารีบกินแล้วเรารีบไปดีกว่าอย่าพี่แจมรู้ <laughs>
อุ๊ยเดี๋ยวขาด
Gonna make it happen. Seems a whisper sometimes louder than a scream. Are you really gonna make it happen?
คันนั้นหน่อยในรถมีอะไร เฮ้ยไม่เห็นมีลูกสาวเลยอะ
เฮ้ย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 
นี่เปิดได้ปะ
นี่นี่อย่าเล่นมากเฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย จะทำอะไร
ฮะ หารีโมทเพลย์
เธอนี่เชิงอยู่เฉยๆนั่งอยู่นี่นิ่ง
นี่
ให้นั่งรถก็รู้จักบุญคุณคนแล้วบ้าง
หนูไม่ใช่หมานะสั่งให้นิ่งหนูนิ่งเนี่ย
นิ่ง นิ่งอยู่นี่จะฟังเพลงใช่ไหม เปิดให้ฟัง
เฮ้ย
เป็นไง
พี่เล่นของเหรอ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องของรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขามีพวงมาลัย multifunction เฟ้ยนี่สามารถควบคุมทุกอย่างได้จากพวงมาลัยโดยมือของเราเนี่ยก็จะไม่หลุดจากพวงมาลัยไงใช่ไหม
ไฮโซมาก
มันก็ปลอดภัยไง
ดีอะค่ะ
อยากฟังเพลงที่เท่าไหร่สามารถเลือกก็ได้เบาไปไหมดังไปหรือเปล่า
มีเพลงแรปเตอร์ปะ
โบราณอ่ะนี่มันรถสมัยใหม่ใครจะมีเพลงแรปเตอร์บ้าเปล่า
พี่วัยรุ่นขนาดนี้เลยเหรอ
แน่นอนฟังเพลงนี้ทุกวัน
เออ
เป็นไง
โอ้โห บางครั้งอะ
เอาไปแรปเตอร์ฝั่งโน้นไหนแรปเตอร์ดิ <laughs> นี่แรปเตอร์ ภาพโบราณมาก
My name is Carrie. I'm so very fly. Oh my, it's a little bit scary.
และนี่เป็นที่ที่สองครับน้องนุ่นครับที่พี่จะพาน้องนุ่นมาพบกับ boutique hotel เล็กๆเล็กๆน่ารักน่ารัก
จ้า
นะมีการ renovate จากบ้านโบราณขึ้นมาใหม่ที่นี่ก็คือบ้านดินสอนี่เอง
ถูก
อยากดูข้างในหรือยัง
อยากค่ะ
ไปเข้าไปอย่าทำเป็นง่วงไป
<laughs> รู้ทันอีก
ทำงานแต่เช้าแต่นอนดึก
Walk in, no question that this girl's a 10. Don't hate me 'cause I'm beautiful. Don't hate me.